คิม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
โอ้ ช่วยบอกความรู้สึกแรกครับหลังจากที่คุณชนะชูมือเสร็จเป็นไง
ก็ดีใจครับที่ว่า ชนะแล้วก็ชนะน็อกด้วยครับก็ดีใจมาก
อืม ก็ดีใจมากๆจากคันนี้คุณได้โบนัสโอเคโอกาสโบนัสอ่ะได้มันสูงอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่การได้สัญญาเป็นไงครับ คิดไหมคิดว่าจะได้ไหม
ให้ผมพูดตรงๆมาผมคิดในใจนะแต่ตั้งแต่ก่อนจะต่อยครับว่าถ้าผมชนะธรรมดาเนี่ย เปอร์เซ็นต์จะได้สัญญาเนี่ยก็40-60เลยนะครับ
อืม
ก็คือ40นี่ไม่ได้ได้นะครับแต่ถ้าชนะน็อกนี่60-40เหมือนกันวัดว่าน่าจะได้ครับ
ก็คือมันก็มีเปอร์เซ็นต์ได้เนาะ
มีเปอร์เซ็นต์ได้
แต่ครั้นี้มันแบบเหมือนประมาณว่าคุณชนะน็อกแล้วแล้วคนก่อนหน้าคุณชนะน็อกสองคนแล้วก็ได้สัญญาไปสองคน
ใช่ครับ
เออคุณหวังลึกๆว่าคุณจะเป็นคนที่สาม
ใช่เลยผมคิดแบบนี้เลยพี่รู้ได้ไงผมคิดแบบนี้คิดแบบนี้เลยผมคิดว่าตอนที่ผมชนะน็อกไปแล้วผมก็คิดชาโดก็ได้แล้วเจ้าสีใหญ่ก็ได้แล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ มัน อืม
ก็น่าจะให้เราบ้างอะไรประมาณนี้ครับบอสน่าจะแบบ
อืม
เออทำดีว่ะชนะน็อกติดต่อกันเลยเงี้ยก็ น่าจะเสือคิมมันไปประมาณนี้ครับ ก็คิดอยู่ในใจเลย
พอ ครับพอประกาศว่าคุณได้สัญญาไปวันใหญ่เป็นไงครับความรู้สึกในตอนนั้น moment นั้นมันรู้สึกยังไงครับ
ตอนนี้โมเมนต์นั้นก็ดีใจมากครับว่าเรา
อืม
มาไกลมากๆแล้วมาถึงขนาดนี้แล้ว จากที่ว่ามาเข้ามารายการวันเข้ามาพีเคเข้ามา ต่อยมวยเนี่ยก็ตัวเปล่าแต่ตอนนี้มันก็มีเกือบทุกอย่างแล้วครับมีทั้งรถมีทั้งบ้านแต่บ้านยังเช่าอยู่
อืม อืม
ก็มีอาชีพที่ทำขายอยู่ตอนนี้ก็เพราะเงินจากรายการวันเนี่ยครับ แล้วตอนนี้ก็ได้ไปวันใหญ่ ผมว่าผมต้องชนะน็อกสักไฟต์แล้วถ้าไปวันใหญ่ขอสักไฟต์หนึ่งผมจะซื้อบ้านครับ อยากได้บ้านเป็นของตัวเอง ครับ
อืม พูดถึง พูดถึงตอนผมจำได้นะตอนที่คุณประกาศเลิกมวยนะ เลิกมวยแล้วก็กลายเป็นเหมือนเสี่ย ลงทุเรียนแบบตอนนั้นคุณอ้วนมากเลยเออเหมือนเพื่อนๆนักมวยก็ไปเยี่ยมคุณ เออถ้าตอนเนี้ยกับความรู้สึกในตอนเนี้ยถ้าอยากจะบอกความรู้สึกของคุณในตอนที่คุณ ขายทุเรียนอยู่คุณจะบอกกับตัวเองในตอนนั้นยังไงครับ
มันจะบอกยังไงล่ะครับมันคนละ feel ครับเพราะตอนนั้นมันก็ เหมือนมันก็ทำทุเรียนหรือว่าทำอาชีพที่เป็นอาชีพของเราตอนนั้นมันก็อยู่ได้ครับ
อือฮึ
เราก็ เหมือนชีวิตคนทั่วไปครับก็กินดื่มมันก็ปกติครับ
อือฮึ
ใช่ครับมันไม่ได้แบบว่า อืม ต้องมา เอาพูดจริงว่าต้องมาต่อยมวยครับก็เลยคิดว่าตัวเองไม่คงได้มากลับมาต่อยแล้วประมาณนี้ครับ
แสดงความรู้สึกในตอนนั้นคือคุณสบายในระดับหนึ่งจนไม่คิดว่าจะกลับมาต่อยมวยแล้ว
ใช่ ใช่ครับตอนนั้นรู้สึกว่าสบายมากๆในระดับหนึ่งเลยครับคือว่าไม่คิดว่าจะต้องกลับมาต่อยแล้วครับ
และกับช่วงที่มันแย่ที่สุดเลยครับ
ช่วงที่แย่ที่สุดนะครับก็คือ ผมคิดไม่ออกเลยครับมันมืดไปหมดแบบ จะไปทำอะไรเคยไปทำนู่นก็ไม่ดีทำนี่ก็ไม่ดี ผมเป็นคนคิดแล้วทำครับแต่ว่าผมไม่เคยแบบว่าศึกษาก่อนครับสุดท้ายผมก็จะ ก็จะจบไม่ดีตลอด แต่พอดีลูกพี่เสแขกโทรมาแล้วบอสชาตรีเขาให้ผมกลับมาต่อยนะครับมันคือโอกาสของผมเลย ผมดีใจมากเลยครับที่บอสเขารู้จักผมแล้วเขาเรียกผมกลับมาในวันนี้ ในวันนั้นนะผมดีใจมากเลยแล้วผมทำได้เลย ครับดีใจ
ไฟล์แรกที่คุณมาต่อยในวัน คุณคิดว่าคุณจะได้ถึงสัญญาไหมคุณมั่นใจไหม
ไฟแรกถ้าตอนที่ยังไม่ได้ต่อยนะครับผมก็คิดในใจว่าเราต้องทำได้ดีทำได้ดีมากๆแน่ๆเลยคิดว่าเพราะอย่างน้อยเราต่อยมวยตั้งแต่เด็กอะ แล้วเราหยุดไปนานก็จริงแต่ว่าเราน่าจะมีฝีมืออยู่ครับเราน่าจะกลับมาต่อยไฟแรกเราน่าจะชนะได้ แต่พอต่อยปุ๊บโอ้โหของจริงจัด โดนน็อกเลยก็คือก็เฟลอะครับว่าประมาณว่า กลับมาถูกทางแล้วใช่ไหมเนี่ย คือมวยนี่คือทางของเราจริงๆใช่ไหมก็ คิดอยู่มา2-3 วันนะครับ แต่เจอลูกพี่โทรมาบอกว่า กลับมาซ้อมนะอย่าท้อกันอย่าท้อนะกลับมาสู้ต่อมาอยู่กับพี่มาอยู่กับพี่อยู่กับลูกพี่เตะแขกประมาณนี้ครับ มาอยู่กับพี่ประมาณนี้ ผมก็เลยกลับมาอีก
คิมครับตอนนี้คุณน้ำหนักเท่าไหร่ครับอย่างไฟล์นี้ต่อยเท่าไหร่ครับ
ถ้าไปปล่อยผมจริงๆก็70 โลได้ครับ69 ฝ่าถ้าซ้อมเต็มๆก็70โล70 โลครับ70 โล ประมาณ70
ถ้าน้ำหนักที่คุณต่อยอ่ะที่หมายถึงคุณต่อยอะครับ
ต่อย 140นะ
ต่อยเลย 140ในวันนี้นะครับ
ใช่ต่อย 140
แล้วนี่มันแบบถ้าเกิดเราจะมองถึงแชมป์เนี่ยมันจะต้องขยับไป145หรือ135อันนี้คิมมองว่าไงครับ
ผมเคยพูดไว้ว่าผมจะต่อย135ผมก็คิดว่าผมจะต่อย135แหละครับแต่ว่าต้องยอมรับจริงๆเลยครับว่าหลังๆมาเหนื่อยมากทำน้ำหนักเหนื่อยมากเหนื่อยมากๆแต่